จัง ทำไมไม่มีอะไรให้ข้ากินเลย ทำไมฟ้าถึงได้กลั่นแกล้งข้า ข้าหิว
เจ้าสุนัขพร่ำพูดด้วยนิสัยพลาญ ความขี้เกียจของมันทำให้มันเดินออกไปหาผู้ที่มีผู้เอามาให้ เมื่อเผลอคิดจะหาอาหารด้วยตัวเอง มันจึงได้หิวโซเช่นนี้ ทันใดนั้นเอง
เอ๊ะ หอมกลิ่นอะไรกันนุ้ย หอม หอม หอมจังเลย เอ้ยอยากกิน
น้ำลายมันไหลยืดออกมา
เอ๊ะ อ๋อ เจ้าสุนัขน้อยนี่เอง โห มีชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ในปาก ว้าว
และด้วยนิสัยพลาญเห็นแก่ตัวของมัน จึงคิดแย่งก้อนเนื้อนั้น สุนัขน้อยตกใจ ก้อนเนื้อหลุดจากปากทันใด มันหันหลังวิ่งหนีไปทันที เจ้าหมาโกเรได้ก้อนเนื้อ
ปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็กฉันใด หมาเล็กย่อมเสียเปรียบหมาใหญ่ฉันนั้น ฮ่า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  แต่เอ๊ะ หากว่ามีหมาอื่นได้กลิ่นเนื้อ แล้วมาแย่ง